สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 615 นะครับมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ24 25 และ26 นะครับกับ1ของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับก็นี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจับชิ้นไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับตี 4นะครับท่านใดขอดูรูปก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ถ้า เกิดว่าดูรูปแล้วไม่ชอบ ช่วยตอบผมด้วยนะครับว่าผ่านนะครับเผื่อจะได้ให้คนอื่นเขาดูต่อไปนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่615เลยนะครับ รายการที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ มีคราบกุบางๆนะครับนี่ <coughs> ทานโทษนะครับ พิโลฝนตกหนักมากเลยนะครับรายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับมีคราบปวกขึ้นนะครับอันนี้ ตามธรรมชาติเลยนะครับขึ้นเกือบทั้งองค์เลยนะครับพระอยู่ในความชื้นนะถ้าปวกขึ้นแบบนี้นะครับนี่ รายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นพระพิมพ์วัดเกตนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านมากนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับทางนี้นะครับ เนื้อปึกปักเลยนะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ดีนะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงเป็นพระพิมพ์วัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็เหมือนเดิมนะครับสวยงามนะครับ รายการที่4รายการที่5เป็นพระผงนะครับ พระผงหลวงปู่โตนะครับเป็นเนื้อผงหันข้างนะครับ ด้านหลังเป็นตาช่างนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ นี่นะครับเป็นพระหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ รายการที่5รายการที่6เป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพระพุทธสวยงามนะครับ เรียกพระอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ด้านหลังนี่ เป็นท่าน เจ้าคุณนอนะครับเป็นรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอนะครับเป็นพระสองหน้าแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับพระ มีความเก่านะครับมีผิวหิ่งๆเลยนะครับรายการที่7รายการที่6นะครับต่อไปเป็นรายการที่7เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ เป็นพระล่วงนั่งเนื้อดินแบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับเป็นพระกุนะครับ ไม่ทราบกุนะครับนี่ รายการที่7รายการที่8 เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงผ่านการใช้นะครับเป็นพิมพ์ พระซุ้มนครโกษานะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระซุ้มกอนะครับ ผ่านการใช้พระองค์นี้มีลงรักนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับเป็นรายการที่9นะครับนี่ รายการที่10เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ พิมพ์ยืนเปิดโลกนะครับ แต่องค์ไม่โตมากนะครับพระเหมือนมีการฝนเข้ากรอบนะครับ เนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับเนื้อค่อนข้างละเอียดจัดจ้านมากนะครับ ส่วนสูงนะครับส่วนสูงอันนี้จะอยู่ที่ องค์ไม่โตไม่ใหญ่นะครับนี่องค์อยู่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับส่วนสูงนะครับนี่ เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อชมพูนะครับ ด้านหลังเป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งอันนี้เป็นเนื้อชมพูผมเคยได้มานะครับเป็นเนื้อเหลืองแต่เป็น ด้านหลังเป็นกิ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อชมพูนะครับ รายการที่11นะครับรายการที่12ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ เป็นพระเนื้อผงนะครับลงบอลทองมีเส้นเกศานะครับ ด้านหลังก็ เป็นรูปของเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับแต่ไม่มีเหรียญฝังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเผาบางท่านเล่นเป็นหลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรงนะครับ แต่บางท่านก็เล่นเป็นพ่อกวยผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแน่นะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14ก็เป็นพระ ผงขุนแผนผงพายกุมารอันนี้เป็นเนื้อดำมีเส้นเกศาด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับเป็นเนื้อดำล้วนนะครับเนื้อดำนะครับรายการที่14รายการที่15เป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อชินนะครับ สองหน้านะครับผมได้มาครั้งแล้วมีคนปิดไปแล้วมีคนถามหลายคนนะครับวันนี้ได้มาใหม่ก็เลยมาไลฟ์นะครับเป็นรายการที่15นะครับ ขุนแผนสองหน้าเนื้อชินนะครับ รายการที่16เป็นพระลีลานะครับเนื้อออกชมพูนะครับ ส่วนกลางเรียกสิงป้อนเหยื่อแต่ถ้าทางพิโลกเรียกว่า พระสมเด็จฝักไม้ดำนะครับบางระกำนะครับเป็นหมายเลขที่16นะครับ หมายเลขที่17เป็นพระขนาดเล็กนะครับเป็นพระเท่ากับสมเด็จทั่วไปแต่ว่าเป็นพิมพ์ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ อันนี้องค์ไม่ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอใหญ่ๆนะครับ พิมพ์นี้แต่อันนี้ ส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆเองนะครับ เท่ากับสมเด็จปกติเลยนะครับ เป็นรายการที่17รายการที่18เป็นพระมเหสวนนะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินสองหน้าแบบนี้สภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นหมายเลขที่18นะครับ หมายเลขที่19เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ พิมพ์เตารีดนะครับ พระเป็นพระหล่อนะครับ แปลกตาดีนะครับ แต่จะออกวัดไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นหมายเลขที่19นะครับ หมายเลขที่20เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเก่านะครับ นั่งแบบนี้นั่งคล้าย พระไพลีนะครับ แต่มีเปลวเพลิงข้างบนแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นเหมือนกุมารอยู่ในใบโพแบบนี้นะครับสองหน้านะครับ เป็นหมายเลขที่20เป็นเหรียญหล่อนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ หมายเลขที่21เป็นพระเหรียญนะครับ เหรียญอยุธยานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับ หลังนารายณ์แบบนี้เลยนะครับ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นหมายเลขที่21นะครับ หมายเลขที่22มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นเหรียญพระนเรศวรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกเหรียญตองโขนะครับ เหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ.อะไรนี้ ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับแต่ภาพผ่านการใช้นะครับ หมายเลขที่22พร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับ หมายเลขที่23เป็นพระหล่อสังฆจายค่อนข้างเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับนี่ตะไบก้นนะครับ ตัดช่อตะไบก้นนะหมายเลขที่23นะครับ ครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่24เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงบอลทองด้านหน้านะครับ <coughs> องค์พระจะเป็นซุ้มเว้าเข้าไปอย่างนี้ข้างหลังก็เป็นจานอย่างนี้นะครับ มีจานมียันแบบนี้เลยนะครับ พระองค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ แต่ศิลปะสวยงามผมว่าสายตะวันออกนะครับ นี่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ของพระนะอยู่ที่ซุ้มถึงซุ้มนะครับ เกือบ2 นิ้วเลยนะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วเศษๆเลยนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับ อันนี้เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นเนื้อผงล้วนนะครับ มีมวลสารนะครับ นี่นะครับมีกระเทาะมุมนิดหนึ่งนะครับเป็นหมายเลขที่24 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับหมายเลขที่25เป็นพระบุเงินนะครับ บุเงินพร้อม เลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะเบานิดนึงแต่เป็นพระบุเงินนะครับแบบนี้เขาเรียกกันเป็นอยุธยานะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ1นิ้วเลยนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆนะครับประมาณนิ้วนิดๆนะครับหรือว่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วกว่าๆนะครับ นี่นะครับนิ้วกว่าๆนะครับส่วนสูงหน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วนี้ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับหมายเลขที่25หมายเลขที่26เป็นผ้าขุนแผนพายคู่กุบ้านกลางนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสะอาดตาดีนะครับยังอยู่เป็นคู่นะครับสภาพผ่านการใช้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างก็ตัดตอกแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นรายการที่26ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการ24 25 26องค์ละ300นะครับแล้วก็นี่หนึ่งของสะสมนะครับเป็นกระจกนะครับนี่กระจกมองหน้าเลยนะครับนี่ เป็นกระจกมือถือแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นกระเบื้องนะครับลายสวยงามเป็นงานเก่านะครับ อันนี้เป็นงานเก่านะครับแต่ว่า ความยาวของกระจกมีมือจับนะครับมีมือจับแบบนี้อยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับ นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ4นิ้วเศษๆนะครับ เป็นกระจกแบบจับแบบนี้ได้นะครับนี่ เอาไว้ส่องนะครับ อย่างเท่เลย นี่นะครับอันนี้เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับครบ26รายการกัน1ของสะสมนะครับ ท่านใดที่ดูตอนเช้าเสร็จแล้วก็ผมส่งรูปไปแล้ว ชอบไม่ชอบขอให้บอกผมด้วยนะครับเพราะว่ามีคนเขารอ ดูรูปอยู่ผมจะได้ตัดสินใจง่ายเนี่ยนะเพราะว่า เราจะให้สิทธิ์คนที่ขอดูรูปก่อนนะครับเพื่อเขาจะได้ไม่ต้อง เสียโอกาสกันนะครับขอบพระคุณมากครับ